บางคนเจอมาแบบนี้จริงๆนะ พอได้ดีก็นับญาติพอผิดพลาดเขาก็เหยียบซ้ำไม่มีเงินทองเขาก็เรียกว่าคุณตกต่ำพอมีเงินทองก็อวยกันชำนับหน้าถือตากันทั้งบ้านทั้งเมือง ต้องยอมรับจริงๆนะโยมว่าสังคมบางสังคมก็อยู่ด้วยกันแบบนี้จริงๆแต่ก็ไม่ได้ทั้งหมดหรอกแต่เราก็ต้องทำใจไว้เลยว่าแน่นอนเราทุกคนอยู่ในสังคมที่มีทั้งคนที่มีกิเลสหนากิเลสบางแล้วก็กิเลสอย่างน้อยบางคนก็กิเลสมากบ้างน้อยบ้างเราเองก็อาจจะกิเลสหนาก็ได้ที่อยู่กับคนที่กิเลสหนาแล้วก็รู้สึกว่าอย่างเนี้ยมันต้องเอาคืนทำฉันเจ็บคนอื่นต้องเจ็บบ้างถ้าอย่างนี้นะความมีกิเลสหนาของกันและกันก็ยิ่งเพิ่มความหนาของกิเลสไปเรื่อยๆก็จะติดนิสัยของการเอาคืนไปเรื่อยๆไม่รู้จักจบจากสิ้นกันเสียที ถ้าวันนี้อยู่กับใครอยู่กับสังคมแบบไหนและเขารู้สึกว่าพอได้ดีเขาก็นับหน้าถือตาเป็นญาติพอผิดพลาดเขาก็เหยียบซ้ำพอไม่มีเงินทองเขาก็เรียกว่าตกต่ำพอมีเงินทองก็อวยกันชำนับหน้าถือตากันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ขอให้เข้าใจเถอะว่านี่คือสัจจะความจริงของโลกเราก็อยู่ไปอย่างเข้าใจ นะไม่จำเป็นที่จะต้องไปต่อกรต่อล้อต่อเถียงจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต อยู่แบบมีความสุขของเราไปอยู่ในมุมที่เราอยู่ได้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปลี่ยนใครเขาเราเปลี่ยนเขาไม่ได้หรอกโยมแต่เราสามารถเปลี่ยนใจตัวเองได้ว่าอยู่กับเขาอยู่ด้วยความเข้าใจ ว่าน่าสงสารเขาเนาะเมื่อไหร่ เขาจะกลับใจได้เสียทีคิดแบบนี้ ไม่มีความสุขเลยคบกันด้วยใจอาจจะไม่จำเป็นต้องมีเงินทองสักบาท ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ